ครับผมช่างหนูครับช่างหนูทำได้ทุกอย่างตามช่างหนูถนัดนะครับผมวันนี้ช่างหนูจะมาบอกวิธีทำเช็คหลอด LED ครับบ้านๆทำกันเองแบบง่ายๆใช้อุปกรณ์ที่อยู่ในบ้านนะครับผมเขาเรียกกันหลอดไฟ LED นะครับนี่มันอยู่ในพวกทีวีจอแบนนะครับที่ว่าทีวีมีเสียงไม่มีภาพเราต้องรู้ก่อนว่าหลอดขาดหรือเปล่ามันขาดกี่ดวงนะครับก็วิธีทำเครื่องเช็คหลอดแบบบ้านๆนะครับก็จะมีอุปกรณ์มากันนี่ครับหลอดไฟ LED นะครับ24 วัตต์นะครับ คือเอาแบบที่ใช้ได้นะครับของอุปกรณ์ก็ไม่ยากนะครับบวกลบนะครับผมก็ดำแดงก็จากสายมิเตอร์นะครับมันมีขายอยู่นะครับว่าไม่กี่บาทนะครับผมนี่แหละครับผมก็ปลั๊กไฟปลั๊กอะไรก็ได้จากพัดลมก็ได้หรือจะซื้อสายมาต่อเอาก็ได้นะครับปลั๊กเสียบไฟ220โวลต์ก็อุปกรณ์ที่เราจัดเก็บให้มันเรียบร้อยหน่อยเราถ้าเรามีกล่องมีอะไรก็อันนี้จะเอามาเก็บไว้ในนี้ให้ดูนะครับง่ายๆนะครับหลายคนบอกว่าเครื่องเช็คหลอดแพงไหมก็หลักร้อยนะครับผมมีถ้าดีหน่อยก็หลักพันนะครับอันนี้การเราทำแบบว่าใช้เองแบบประหยัดหน่อยแบบลดต้นทุนให้รู้ว่าหลอดขาดหรือเปล่านะครับมันขาดกี่หลอดอะไรอย่างนี้ก็ดูช่างหนูแล้วจะนำอันนี้ไปตรวจเช็คได้เลยนะครับกล่องแบบนี้ กล่องแบบไหนก็ได้ที่ช่างหนูจะพาทำนะครับนี่ครับเดี๋ยวเรามาถอดนี่ออกก่อนแงะออกมามันก็จะหลุดแล้วครับนี่ครับมันเป็นอย่างนี้ถ้าแกะออกมานะครับมันจะมีนี่ข้างหน้าข้างจะมีก็ขาวเนี่ยนี่ผมแกะออกมาดูนะครับมันขั้วมันขาดนะครับผมแต่หลอดนี้มันใช้ได้อยู่เอาให้ควงแงะมาแล้วขูดออกหมดก็ขาวไล่ๆไปเรื่อยๆแล้วก็แงะออกมาอย่างนี้ครับมันก็จะออกเลยครับออกไม่ยากครับ นี่ครับมันจะหลุดออกมาสายมันขาดข้างในเห็นไหมครับเนี่ย มันก็เชื่อมไม่ได้นะครับมันจะเชื่อมยากเชื่อมลำบากมากด้านในนะครับแล้วแต่หูพี่แพงถ้าคนเราบางทีก็มีเส้นดีหน่อยก็จะเชื่อมต่อไปได้ครับนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่าอาจารย์ตรงนี้เป็นต่อไฟ220โวลต์เข้าไปนะครับมาสังเกตนะครับ สีชมพูนี่ครับมันเป็นบวกนะครับเส้นสีขาวก็เป็นลบมีบอกอยู่ครับเป็นขีดบอกเห็นไหมครับบวกลบแล้วก็บวกนะครับนำตรงนี้ออกก่อนนะครับเอาหัวแรงเชื่อมออกเลยนะครับแล้วก็เราจำไว้ว่าคือสีชมพูเนี่ยคือบวกนะครับผมง่ายๆไม่ยากครับดูช่างหนูแล้วง่ายช่างหนูพยายาม ทำอะไรไม่ให้มันยากนะครับอันนี้เป็นไฟ200นะครับจำไว้แถบนี้แถบสีเนี่ยเป็นไฟออกบวกลบนะครับเดี๋ยวช่างหนูจะนำสองเส้นนี้ออกนะครับผมเดี๋ยวเราจิ้มออกมานะครับ นะครับเดี๋ยวจะเพิ่มบัตรกีสักหน่อยนะครับเพื่อความ เขาเรียกว่าเพื่อความแน่นหนานะครับ โอเคนะครับทีนี้ก็เราก็อย่าลืมนะครับปลั๊กเลยครับที่เราเตรียมไว้นะครับนี่เราร้อยใส่ไปในรูใหญ่นี่นะครับนี่ที่ทำเอาไว้ที่ผมเจาะเอาไว้ประกอบอุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับผมย้อนเข้าไปนะครับหมับเข้าไป มันก็จะแน่นดีแล้วครับที่มันแน่นนะครับผมนี่นะครับเราก็ขมวดหน่อยนะครับทำที่ล็อกนะครับผมกัน นี่ครับกัน เราดึงเข้าไปถ้าเราดึงปลั๊ก ยังไงมันก็ไม่หลุดออกมาง่ายนะครับเราทำงี้ได้แล้วเราก็ทำการเชื่อมนี่ครับเชื่อมปลั๊กที่ตำแหน่งเข้า220ตรงนี้เชื่อมตำแหน่งที่เรา mark ไว้ที่เราแกะ220เมื่อสักครู่นะครับ โอเคนะครับนี่ครับ สองเส้นตำแหน่งที่เรา mark เอาไว้เลยนะครับ แน่โอเคนะครับเชื่อมก็พยายามหน่อยอย่าให้มันแตะสายข้างๆนะครับให้ตรงตำแหน่งใครตำแหน่งมันนะครับ ต่อไปก็ที่หนูบอกว่าสีชมพูนี้เป็นบวกเห็นไหมครับมันมีตำแหน่งบอกของมันอยู่พอดีครับคือการเชื่อมเนี่ยมันแต่ถ้าใครไม่มีหัวแรงก็เอาสายที่อยู่คาอยู่ก็ได้นะครับถ้าไม่มีหัวแรงเชื่อมก็เราใช้วิธีการมัดสายต่อจากที่เข้ามาในตัวอยู่แล้วนะครับ เอาออกนะครับเดี๋ยวก็เพิ่มบัตรจีซะหน่อยนะครับเขาเรียกว่าให้มันแน่นหนาหน่อยเขาเรียกน้ำตะกั่วนั่นแหละครับผม โอเคนะครับต่อมาก็นี่ครับสีแดงเราก็เชื่อมตำแหน่งบวกนะครับโอเคนะครับเชื่อมเข้าไปตำแหน่งบวก อันนี้สีดำนี้ก็อยู่ที่ตำแหน่งลบนะครับผมที่เรา mark ไว้จำนะครับมันก็มีสัญลักษณ์มันอยู่นะครับลบนะครับเชื่อมเลยครับมับเข้าไปนะครับโอเคครับเรียบร้อยแล้วตอนนี้ของพวกนี้มันก็อยู่ในแล้วครับไม่ต้องกลัวก็เหมือนว่าถ้าเราไม่มีกล่องอย่างนี้เราก็เจาะรูนี่ก็ได้เป็น2รูแต่เราถอดไอ้ตรงนี้ออกนะครับไม่ให้มันติดแค่นั้นเองเขาเรียกว่าเป็นขั้วหลอดไฟเขาเรียกว่าเครื่องเช็คหลอดเลยนะครับบวกลบนี่ออกอย่างเดียวนะครับแล้วเจาะแดงดำออกมาเท่านั้นเองก็ได้นะครับผมให้ดูครับแล้วแต่แนวทางใครจะประยุกต์ยังไงนะครับผมนี่แล้วก็ปิดอย่างนี้ถือให้มันปลอดภัยหน่อยเดี๋ยวผมจะเช็คให้ดูนะครับว่ามันใช้งานแบบไหนนะครับนี่ครับเอาง่ายๆครับเดี๋ยวเสียบปลั๊กเลยครับตอนนี้หมดหน้าที่ของตำแหน่งหัวแรงแล้วครับผมไม่ใช้แล้วครับผม แล้วเสียบปลั๊กเข้าไปเลยครับ อ้าว พอเป็นปลั๊กตาผิดตาแมวนะครับนี่ตรงนี้ อย่าไปโดนนะครับ <laughs> ถ้าโดนสะดุ้งนะครับเมื่อถึงก็ไม่ถึงขนาดรุนแรงขนาดเสียชีวิตนะครับแต่พยายามไม่อย่าโดนนะครับมันว่าและดูดมากดูดน้อยคนเราก็ไม่ชอบอยู่แล้วครับผมเรื่องไฟช็อตนะครับเดี๋ยวดูเช็คให้ดูนะครับการนำมาจิ้มนี่ครับตำแหน่งบวกของเขาอันนี้ก็ลบก็จิ้มลบก็จิ้มนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับมาเข้าไปเห็นไหมครับนี่ครับถ้าเกิดมันผิดบวกผิดลบมันก็ไม่เป็นไรนะครับนี่ครับ ไม่เป็นไรครับผม นี่อันนี้มันใช้ได้สมมติบอกคือสายมันขาดใดเฉยๆครับลำขั้วนะครับหมับเข้าไปก็ใช้ปกติหลอด LED ในทีวีจอแบนมันเป็นอย่างนี้นะครับก็ดูครับอันนี้มันมีตำแหน่งบวกตำแหน่งลบก็ลบจิ้มลบบวกจิ้มบวกนะครับจิ้มบวกมับเข้าไปตรงนี้แล้วก็จิ้มลบนะครับนี่ครับเห็นไหมครับมันเช็คได้เลยนะครับผมสมบูรณ์แบบง่ายๆเลยนะครับแต่บางหลอดมันจะเช็คได้เป็นช่วงๆคือเช็คหลอดเดียวก็ได้จิ้มไล่ๆไปตลอดนะครับนี่ครับติดครับโอเคอย่างนี้เขาเรียกหลอดไม่ขาดสังเกตดูทีวีที่มีภาพเราอยากรู้ว่ามันขาดหลอดไหนนี่ครับอันนี้ลบจิ้มบวกบวกจิ้มลบนี่ครับไอ้บวกก็จิ้มบวกลบจิ้มลบนะครับผมนี่ติดครับอันนี้เขาเรียกหลอดไม่ขาดนะครับถ้ามันขาดหลอดใดหลอดหนึ่งถ้ามันขาดหลอดหนึ่งมันก็จะไม่ติดเลยสักหลอดนะครับเห็นครับบวกจิ้มบวกลบจิ้มลบนะครับติดหมดนะครับอันนี้มาตัวนี้ครับ นี่เห็นไหมครับนี่ติด3หลอดครับติด3หลอดเห็นไหมครับไอ้ตัวนี้เป็นหลอด LCD นะครับก็ยังเช็คได้นะครับผมนี่ครับ มับวันนี้ครับวันนี้จะขาดกี่หลอดนะครับถ้าดูสีสันแล้วมันก็ขาดนะครับดูก็รู้แล้วคร่าวๆบางรุ่นนะครับผมแต่เราอยากรู้ว่ามันขาดกี่หลอดนี่ครับอันนี้ติด2หลอดนี่ครับอันนี้คือหลอดขาด ถ้าสมมติทีวีจอแบนเนี่ยจอ LED หรือ LCD เนี่ยถ้าหลอดขาดเราได้หลอดหนึ่งมันไม่ติดนะครับ วัดต่อนะครับ นี่ครับผมอันนี้ติด2หลอดครับผมอย่างนี้คือเสียนะครับง่ายๆถ้ามันติดหมดแสดงว่าหลอดไม่ขาดอย่างนั้นเองครับอันนี้ครับอันนี้เป็นหลอด DIY นะครับมันมี7หลอดเป็นแพ็คช่างหนูจะวัดให้ดูนะครับอันนี้มันวัดสามารถวัดทีละหลอดได้นะครับเดี๋ยววัดให้ดูกันครับวัดดูทั้งแผงนี่ครับนี่ครับติดหมดครับแต่นี้ถ้าเราจะวัดหลอดเดียวก็วัดได้นะครับผมก็เราต้องเอาตำแหน่ง ของลบขาไว้นะครับถ้าจะเอาหลอดเดียวนะครับลบขาไว้ มันจะตัดขาดเป็นหนึ่งหลอดนะครับผมเดี๋ยววัดท้ายเลยนะครับ นี่ครับมันจะติดหลอดเดียววัดทีละหลอดก็ได้เห็นไหมครับถ้ามันขาดหลอดใดหลอดหนึ่งนะครับมันก็จะไม่ติดนะครับสมมุติว่า มันอยู่ในทีวีครับไม่ว่าจะเป็นขี่แถวก็แล้วแต่นะครับถ้ามันขาดสักแถวหนึ่งนะครับเพราะว่ามันเขาจะต่อหัวท้ายอนุกรมนะครับสมมติว่ามี3แถวนะครับถ้ามันขาดเม็ดหนึ่งภายในแถวใดแถวหนึ่งนะครับทำให้ดูนะครับจำลองให้ดูว่ามันขาดแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับก็เอาออกไปเลยครับ1เส้นเส้นไหนก็ได้นะครับสมมติหลอดมันขาดแล้วนะครับพอหนูสมมติให้ดูว่ามันขาดหลอดนี้ขาดเราก็ไม่รู้ถ้านะอยู่ในทีวีมี3ไม้3ไม้3แถวนะครับดูนะครับมันจะไม่ติดนะครับผมดูนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับมันไม่ติดนะครับ เพราะถ้าขาดหลอดใดหนึ่งมันก็จะไม่ติดนะครับเอาไว้ที่เดิมนะครับผม ไว้ที่เดิมนะครับ สมมติถ้าเราเปลี่ยนมาแล้วถ้ามันไม่ขาดมันก็จะติด เนี่ยเห็นไหมครับ ถ้าอยู่ในทีวีจำไว้นะครับขาดหลอดใดหลอดหนึ่งมันก็จะดับหมดมันก็จะมีเสียงไม่มีภาพถ้าเรามีเครื่องเช็คหลอดเราจะรู้นะครับที่หนูบอกให้สังเกตดูว่าเวลาทีวีมีภาพไม่มีเสียงให้ดูมองดูด้านหลังครับถ้าเราเห็นแสงออกมาด้านหลังนั่นแสดงว่าหลอดภาพ LED ไม่ขาดนะครับก็ต้องเช็คขั้นตอนต่อไปอาจจะเป็นในจอเสียหรือเมมบอร์ดเสียอะไรอย่างนี้ครับผมตามขั้นตอนนะครับทีนี้มาอีกแบบนะครับมันสามารถนำไปเช็คนี้ได้ครับพัดลมของ12โวลต์นี่นะครับก็เช็คได้นะครับอันนี้เป็นพัดลมตู้เย็นนะครับมันสามารถนำไปใช้ประโยชน์เช็คพัดลมได้นะครับ12โวลต์นะครับเดี๋ยวจะวัดให้ดูนะครับสีแดงกับสีดำนะครับก็เอาแดงก็เข้าแดงบวกนะครับดำก็เป็นลบจิ้มเลยครับดูพัดลมมันจะหมุนไหมครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับหมุน ก็ง่ายๆไหมครับเครื่องตรวจเช็ค LED สามารถนำเช็คหลอดไฟ12โวลต์หลอดเช็ค LED นะครับมันก็ติดมาอยู่แล้วครับผมอันนี้ทำให้เรารู้ว่าหลอดขาดเฉยๆนะครับแต่ถ้าจะละเอียดเกี่ยวกับงานช่างเราต้องลงทุนหน่อยนะครับแต่นี้เราไม่รู้ว่าหลอดหนึ่งมันมีกี่วัตต์กี่โวลต์นะครับผมถ้าเป็น DIY เขาจะบอกนะครับนี่ครับมันจะบอกมาอย่างนี้ครับ2วัตต์6โวลต์นะครับผมมันจะบอกครับแต่ถ้าเป็นไม้อย่างนี้ไม่บอกโวลต์ไม่บอกโวลต์บอกวัตต์นะครับกับการที่เราอยากจะรู้โวลต์รู้วัตต์เราเป็นช่างต้องหาซื้อเครื่อง test หลอดเช็คหลอดนะครับนี่ครับคือเครื่อง test หลอด LED มันก็มีหลายรุ่นหลายราคาวันนี้คือราคาหลักร้อยตามงบของเรานะครับถ้าเราซื้อพอใช้ได้มันก็บอกโวลต์บอกวัตต์อยู่นะครับเสียบปลั๊กนะครับ หมับเข้าไปนะครับนี่ครับมันจะมี สวิตช์ด้านข้างเปิดออกมาครับมันจะขึ้นอย่างนี้ครับ ตอนนี้มันขึ้นไงก็แต่มันจะบอกค่าตอนที่เราวัดหลอดแค่นั้นเองนะครับบวกที่บวกลบที่ลบมันผิดก็ไม่เป็นไรนะครับแตะกันได้เห็นไหมครับนี่ ไม่เป็นไรครับมันผิดมันก็ไม่เป็นไรถ้าวัดหลอดถ้ามันผิดบวกผิดลบมันก็ไม่ติดให้เรานะครับต้องให้ถูกนะครับ จิ้มเข้าไปนะครับ นี่ครับติดครับติดทั้งหมด เนี่ยครับมันขึ้นครับ 16.1 เห็นไหมครับ 16.1 โวลต์ ทีนี้เราจะรู้ไงล่ะครับว่าเฉลี่ยหลอดหนึ่งใช้มันเป็นกี่โวลต์นะครับเราก็นับหลอดนะครับ1 2 3 4 5 6นะครับ6หลอด6หลอดสมมติว่าเราคูณ3นะครับ3 6 18นะอันนี้มันกี่โวลต์ครับอันนี้มัน16คร่าวๆตีง่ายๆเลยหลอดเนี้ยไม้นี้นะครับ6หลอดเนี่ยครับ3โวลต์นะครับคร่าวๆนะครับถ้า3โวลต์ก็3 6 18เราก็เข้าเลยนะครับมันเลื่อนขึ้นและลงได้นะครับผมอันนี้หลอดนี้คือหมายถึงว่า3โวลต์ง่ายๆนะครับลงตัวนะครับคือเอาหารก็ได้คูณก็ได้เราคูณลงมา16หาร6เนี่ยครับก็หารลงมามันก็จะบอกค่าเฉลี่ยออกมาว่าหลอดหนึ่งใช้กี่โวลต์บางหลอดบางรุ่น6โวลต์สมมติว่า6โวลต์เนี่ยมัน6หลอด6 6ก็36มันจะขึ้น36โวลต์บางทีก็35นะครับเคลื่อนคาดเคลื่อนนิดหน่อยนะครับเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้เราคร่าวๆให้รู้โวลต์ง่ายๆนะครับเราซื้อมีตัวนี้แล้วจะ test ได้ง่ายนะครับบางแถวบางรุ่นมันจะมีให้เราจิ้มออกทีละหลอดก็ได้เราจะรู้โวลต์ทันทีนะครับสมมติว่าอันนี้3โวลต์จิ้มหลอดเดียวติดเนี่ยครับมันจะบอกเลยทีละ3โวลต์ บางทีก็3โวลต์จุด2บางทีก็2โวลต์2โวลต์จุด8อะไรเราให้ปัดขึ้นปัดลงได้เลยเขาเราเป็น3โวลต์ง่ายๆนะครับคร่าวๆนะครับเขาเรียกว่าหลอด DIY นี่ก็ได้นะครับผมมันจะบอกอย่างไรนะครับมับเข้าไป เห็นไหมครับอันนี้ขึ้น นะครับ 5.1 ที่ผมบอกว่ามันปัดขึ้นปัดลงนะครับเราคร่าวๆมันก็จะมี3โวลต์5โวลต์นี่แหละครับอันนี้มัน 5.1 นะครับทั้งที่หลอดนี้ 5.1 นะครับผมแต่ทั้งหลอดเนี่ยมัน 6 โวลต์นะครับก็ถ้าวัดโดยรวมแล้วมันก็จะขึ้นตามนั้น 6 6 7 6 42 สรุปง่ายๆครับที่หนูทำนี่ครับสำหรับเครื่องนี้จากหลอด LED นะครับตัวนี้มันวัดให้รู้อย่างเดียวครับว่าหลอดขาดแต่ความแตกต่างของมันถ้าเป็นเครื่องเช็คนี้เราจะทำให้เรารู้โวลต์แค่นั้นเองนะครับผมความแตกต่างมันนะครับแค่นี้นะครับสำหรับท่านใดมีหลอดไฟ24 วัตต์นะครับก็นำมาใช้ได้เลยนะครับประมาณนี้นะครับผมก็เพื่อง่ายว่ายังพอแก้ขัดได้นะครับง่ายๆคร่าวๆก็มีเท่านี้ครับก็ทำง่ายๆถ้าหนูทำอะไรแล้วพยายามเน้นให้แบบไม่ยากสำหรับช่างใหม่ก็ศึกษาได้นำไปทำได้เอาหลอดไฟ LED นี้มาทำเครื่องเทสหลอดไปทำให้ได้ความรู้คนเราต้องศึกษาหาความรู้ค้นคว้าไปเรื่อยๆความรู้เราก็จะกว้างขวางนะครับโอเคนะครับก็ฝากขอกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจช่างหนูนะครับมีอะไรดีๆจะนำมาเสนอให้สำหรับแฟนคลับ FC ทุกคนที่ติดตามช่างหนูนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับผมนี่จะใช้ถาวร ที่รู้ง่ายๆเลยวัดโวลต์ มันจะบอกโวลต์เราเลยนะครับก็ใช้ได้แต่อันนี้มันขาดเป็นหลอดใดหลอดหนึ่งมันก็ไม่ติดเหมือนกันนะครับ นี่คือการเชื่อมเคลียร์ออกแล้วเชื่อมเลยมันก็ติดนะครับนี่เรามาแค่นี้ก็ติดแค่นี้เห็นไหมครับ นี่ครับแค่นี้ก็ติดแค่นี้ถ้ามันขาดมันก็จะไม่ติดแล้วครับขาดแค่ไหนเราจะรู้ทันทีนะครับ เนี่ยครับผม เอาง่ายๆแค่นี้ถ้าข้ามนี้วันนี้แล้วไม่ติดแสดงหลอดนี้ขาดแค่นั้นเองครับ